สวัสดีครับ มาฟังผลงานเพลงน้ำตาหยดรถแผงลอตเตอรี่นะครับ เอกพงษ์วงศ์โชตินะครับ อาชีพของคนขายลอตเตอรี่ หลายปีแล้วเรา มีสุขมีเศร้าคละเคล้ากันไป ให้คนร่ำรวย ถูกหวยมีโชคมีชัย ส่วนเราคนขาย พอได้พอกิน หยิบผ้าเช็ดเหงื่อที่ไหลท่วมกาย ออกขายทั้งวัน ต้องสู้ขยันทุกวันต้องดิ้น ขายน้อยเกินไป กำไรไม่พอกิน รายได้ไม่พอทำกิน หนี้สินก็รอ น้ำตาไหลหยด รถแพงลอตเตอรี่ บางงวดก็มีขายไม่หมด หัวใจมันท้อ ขายเกินราคา ลูกค้าบ่นว่าด่าทอ ห้าเล่มต่อคนไม่พอ เลยไปรับต่อเขามา อาชีพของคนขายลอตเตอรี่ วันนี้หมดแรง ไม่อยากขายแพงให้ใครเขาด่า วอนรัฐบาล หน่วยงานเร่งแก้ปัญหา ผมไม่ได้ขายยาบ้า หยุดจับเถิดนา พ่อค้าขายลอตเตอรี่ รายย่อย ต้องน้ำตารินนะครับ น้ำตาหยดรถแผงลอตเตอรี่ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ